สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่กูสู่คนสู่หม่องสู่บ่อน ก็พ้อกับช่องน้องอัมพี่น้อง ยามสวยๆ พี่น้อง มื้อนี้มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ฝากเครื่องฝากของมาให้ลูกให้หลาน นับแต่ข้าวสาร ถ่านเนาะ เครื่องกินของใช้ แม่น ไม้ฟอยก็มีพี่น้อง สองก้าน แล้วก็เสื้อผ้าเนาะ เป็นไฟฉาย หัวโคม แล้วก็ตองเดอนำ พิเศษโซลาร์เซลล์อีกพี่น้องเอ้ย นะ ใน แม่น แสงสว่างให้ครอบครัวพ่อลูกหกพี่น้อง ในตอนนี้กำลังใส่แสงสว่างเนาะ เฮาไปเบิ่งมาชมกันพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ เพิ่นใส่แบบใด อันนี้นะชุดใหม่พี่น้องเนาะ ชุดใหม่เพิ่นฝากเครื่องมาให้ แล้วก็ดีใจหลาย แล้วก็นุ่งพี่น้องเนาะ เพิ่นฝากมาให้นุ่งแล้วเฮาก็นุ่ง แม่น มาเบิ่งว่าเขาเจ้าติดตั้งโซลาร์เซลล์แบบใดพี่น้อง ช่างก็มาแต่เช้าๆ
สบายดีพี่น้อง
จ้า
เริ่มสวยๆ แล้ว
<laughs> โดย พ่อลูกหกพี่น้อง เพิ่นก็ดีใจได้โซลาร์เซลล์ แม่น สาธุ ให้สมพรปาก สาธุ ใส่โซลาร์เซลล์เขาเจ้าเอามาส่งแล้วก็ใส่ให้พร้อมพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ฮู้วิธีตั้งเนาะ พ่อลูกหกบ่เคยได้ บ่ฮู้วิธีตั้ง แล้วก็ให้แบบเขาเจ้ามาแล้วเขาเจ้าอาสามาส่ง แล้วก็อาสาตั้งให้อีกเนาะ เพราะว่าเพิ่นถามว่าตั้งเป็นบ่ บ่เป็นเนาะ เพราะว่าบ่เคยใช้หั้นนะ เพิ่นก็เลยขึ้นไปตั้งให้พี่น้องเนาะ ก็ดีใจนำเพิ่นหลายๆ พี่น้อง ที่ได้แสงสว่างเนาะ ช่างเพิ่นก็ ว้าโต พี่น้องมาแต่เช้าๆ จะกินข้าวแล้วบ่หรือยัง ยังบ่ทันได้กินข้าว ป๊าดโธ่ ฟ้าวพี่น้องเอ้ย ย่านมันบ่แล้วเนาะ จักหน่อยแดดนี่ก็สิได้โจ๊ะแล้วนี่เนาะ เนาะพี่น้อง แสดงว่าไว วานนี้ยังบ่ทันได้ตั้งเนาะ เฮือนครัว มามื้อนี้ได้ตั้งเฮือนครัวแล้ว ดีใจนำเพิ่นพี่น้อง ที่ได้แสงสว่างแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ อุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือตลอดมา ก่อนอื่นหมดก็ขอขอบใจลุงบอยเนาะ ที่เพิ่นช่วยเหลือเกื้อกูลครอบครัวพ่อลูกหกมาตลอด ตั้งแต่ตอนต้นจนฮอดตอนนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้ปล่อยปละละเลย เพิ่นใส่ใจตลอดมาเนาะ แล้วก็ทางผู้ใหญ่ใจบุญขอขอบอกขอบใจหลายๆ เนาะ ที่เพิ่นอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือเนาะ ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ มีสุขภาพเข้มแข็ง แข็งแฮงเนาะ ร่ำรวย ร่ำรวยเนาะ รวยร้อยเท่าพันเท่าพู้นแหละ ที่ฝากมาเนี่ยก็ให้รวยขึ้นตลอดไปเนาะ ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวย บ่ให้ซวยจักเทื่อ มาเบิ่งช่างกำลังใส่คานบ่ หรืออิหยังก็บ่ฮู้เนาะ น้องอัมก็ได้ แต่ว่าเพิ่นมาแต่เช้าๆ ข้าวก็ยังบ่ทันได้กิน บอกว่าให้กินข้าวก่อนว่าซั่น แต่เพิ่นก็ยังบ่ทันอยากว่าซั่น ง่ายๆ คือแบบมันยังบ่ทันได้แล้วมือ กระเทินมือก็เลยเอาให้มันแล้วว่าซั่น อันนี้จะเป็นเฮือนครัวพี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย ในคลิปต่อๆ ไปเนาะ ลุ้นกันตลอดเนาะ ว่าใช้เวลาจักวันจะแล้ว สำหรับเงินซื้อไม้ ลุงบอยก็ได้มามอบให้แล้วเนาะ มื้อวานนี้ <laughs> พอเจออีกแล้วพี่น้องทางเทิง เพิ่นว่าสิมาช่วย เพิ่นใส่โซลาร์เซลล์ว่าซั่น ขอบใจหลายๆ เนาะ ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทย ที่อุปถัมภ์ค้ำชู
แป้นกับสังกะสีเด้อ
แป้น ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้นะ
แป้นจักแผ่น
จักแผ่นตัวนี้นะ ตัวเฮือนครัว ยังบ่ทันไหลบ่
250
เพราะว่าตัวนั้นน่ะ 20 โตนั่นน่ะสาว
ยังโอเค
ตัวนี้
อันนี้ประมาณ10ปะ
250 250
คิดเลย
101 5แผ่น 10แผ่น 200 12 13แผ่น
13แผ่น
ตัวนี้ 13
แป้นบ่ ผู้ดีเป็น33
ตัวน่ะเศร้าบ่
แม่น
พัดลมอีก
นี่คือลมเลยต่างหากเขาแผ่นบอกมันมีตัวขึ้น
อ้าวผมบอกแล้วนี่แล้ว
บอกเลย
15 15ครับ 5 เมตร ยาว5 เมตร 4 เมตรเนาะ
แม่นว่า4คูณ5
เก้าเพน
นั่นสาว
35 35
35
แผ่น 35แผ่นทั้ง45แผ่น
สังกะสี15
ตัวนี้6ตัวนี้9
เออ ตัวหนึ่ง
12 ฟุตเวิร์ด
12ฟุต โอเคโอเค
ลายมันอะไรลายพัดลมดิ
ว่าจะล้มเอาไม่ใช่
บ่ใช่บ่
ใส่แล้วเนาะปลาลม
บ่แล้วพัดลมใส่
แม่นนี่ปลาลมอันนี้นี่เด้นี่นี่นี่
นี่
เออเออ
แผ่น
ได้พัดลม
อ้าว 12กับ4แผ่น2แผ่นตัวนั้นหัว
แม่น
มันผ่าก็4แผ่น
สี่บ่ปลาลมน่ะ
ไม่หรอก
ละลายอยู่เหี่ยวแล้วบ่มันสิ
อ้าว13ตัวนี้13กับ2กับ15
แม่น
กันนั่น
ไล่เข้ากันแล้วเนาะ อันเราว่าให้ไล่พาไม่เหียใส่กันเลยเด้อว่าซั่น ไล่แต่สังกะสี
ไหลตัวนี้
หึ
ไหลจักแผ่น
แอมเบิดบ่
เออ
อืม
อ้อมอ้อมอ้อมตัว
แม่น
สาม สี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดบ่
มันสิตกสิ
พอ
หนึ่งสองสาม
ห้องแผ่น
หึ
เทิงเด้
หึ
เทิงเด้
เทิงกะคือกัน เพราะว่า ได้สร้างได้เฮ็ดก็ต้องเฮ็ดให้มัน
เป็นเก้า
ลงมาบางนี่ละน้อย
เก้ากับทางนี้กับทางนั้น
เอาคิดว่า
พอตัวนี้มันก็บ่ได้แอมหลายได้มัน
ตัดขึ้น
ตัดขึ้น
บ่ กำลังลงมาพี่น้องใส่โซลาร์เซลล์
เหยียบมือหรือคน
เอา สุกกดกันพี่น้อง
ให้ซุมเจ้าไล่เอาเอง
เอา กับบ่ฮู้จักแล้วบ่แม่นสร้างเนาะ
แอม ทั้งใดแน่เฮาบ่ฮู้จัก ไปถามเจ้าของเฮือนเขาเจ้า แอมทั้งใดแน่
โอ้แล้วจังไรน้ำหลังเนาะซะเนาะ เอาแต่สังกะสีกับ แป้น ก่อน
สร้างลายให้มันก็บ่ฮู้ว่ามันแอมเท่าใด
เดี๋ยว ไปปรึกษากันก่อนสนะ เนาะจึงว่าตามหลังสำหรับ ฝา อันนี้นะเป็นซานพี่น้องซานมาเนาะ อันนี้นะเป็นขีตาไฟนี่ซานมาบนล่างถ้วยบน
เอา10 แผ่นนะเสริมสละมันเป็นฟ้า
พามีอาชีพแผ่นบ่
แผ่นหนึ่งยังบ่ถึงห้องถึงห้องที่
ครับพี่น้อง
ไหน
บ่
ลายเลยเด้ทั้งหัวนี่
เพราะว่ายันมันบกกว้างสำห้องได้เนาะยันห้องมันกว้างกว่า
ว้าวอย่างนี้มันก็3 เมตร ครับพี่
2 เมตร 7อันตัวเราใส่นี่ขีตาไฟเราตอนก่อน แต่คือว่าแล้วแผ่นใหญ่แผ่นน้อยบ่จัก
ถึงอยู่แล้ว2 เมตร 5
เออมันมีแต่2 เมตร 50
เผือกแปะทั้งพึ่งแปะทั้ง
อืมแม่น
เอ๊ะแต่ว่าไหลเผือก เรือก็แล้วแต่แหละนะ10 แผ่นก็10รุ่นนั้นบ่พอมันเนี่ย
อืมอืม แม่น พี่น้องเฮาสิอำลาพาจากพี่น้องไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอัมพี่น้อง คลิปนี้พอกันสำนี้พอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดี